เอาละค่ะไปข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามอ่านค่ะ วัสดุชนิดใดมีความแข็งแรงทนทานข้อกอกระดาษขอไม้คอผ้า วัสดุชนิดใดมีความแข็งแรงทนทานกกระดาษขอไม้คอผ้า น่าจะชัดเจนนะคะเลือกค่ะ พยายามอย่าให้เพื่อนดูนะคะทำเสร็จแล้วหนูปิดไว้ลูก เพราะนี่คือการสอบนะคะถ้าเพื่อนเห็นข้อสอบของเราและเพื่อนลังเลตัดสินใจไม่ได้
เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่ เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่
เอาละค่ะข้อที่สี่ ข้อสามเรียบร้อยไหมคะตี ข้อสี่ค่ะ ชนิดเดียวสิ่งของในข้อใดประกอบด้วยวัสดุเพียงชนิดเดียวก็ ปากกาขอดินสอคอไม้บรรทัด สิ่งของในข้อใดประกอบด้วยวัสดุเพียงชนิดเดียวก็ปากกาขอดินสอคอไม้บรรทัด ไม่ยากนะคะไม่ยากข้อที่สี่แล้วนะคะ มีใครยังไม่เสร็จมีไหมคะ
ข้ามถนน
นักเรียนบอกข้อนี้ง่ายมากเลยเพราะว่าวัสดุ
รถราขวักไขว่วุ่นวายไปหมดเขาจึงเขียนกฎ
วัตถุที่นำมาให้เลือกนั้นอยู่ใกล้ตัวเราทั้งนั้นเลย
กำหนดลงไว้ไฟแดงรถหยุดรีบรถข้ามไปหนูหนูเร็วไวรีบไปโรงเรียนแปดโมงได้เวลาจะเริ่มอ่านเขียนเขากดแตรเตือนปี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 น
นักเรียนมองหาได้ รอบๆตัวค่ะ
แม้ว่าเราจะข้ามถนนดูรถยนต์ดูรถยนต์แม้ว่าเราจะข้ามถนนดูรถยนต์ก่อน
เรียบร้อยนะ เอาละไปต่อข้อที่ห้าเลยอ่านโจทย์ค่ะ
ค้อนประกอบด้วยวัสดุชนิดใด
ค้อนค้อนตีนะคะค้อนตีประกอบด้วยวัสดุชนิดใด ก ไม้โลหะ ขอก้อนหินไม้ คอไม้พลาสติก อีกครั้งหนึ่งค้อนประกอบด้วยวัสดุชนิดใด ก ไม้โลหะขอก้อนหินไม้คอไม้พลาสติก
หากรถยนต์มาอย่าทำใจกล้าด่วนจรให้รถไปก่อนแน่นอนปลอดภัย แม้ว่าเราจะข้ามถนนดูรถยนต์ดูรถยนต์แม้ว่าเราจะข้ามถนนดูรถยนต์ก่อน หากรถยนต์มาอย่าทำใจกล้าด่วนจรให้รถไปก่อนแน่นอนปลอดภัย
มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะมีใครตามไม่ทันมีไหม ในห้องออกอากาศทุกคนตามทันค่ะแล้วนักเรียนที่อยู่ปลายทางตามทันหรือเปล่าเอ่ยไปกันอย่างช้าๆนะคะลูกศิษย์คุณครูพันนีค่ะ ทันนะคะ อ่านะคะน่ารักมากๆนะคะไปต่อข้อที่หกดีกว่านะคะ อ่านค่ะ
วัสดุในข้อใด ที่ไม่ หนัก
อีกครั้งหนึ่งนักเรียนหญิงช่วยเพื่อนอ่านด้วยค่ะ วัสดุในข้อใดที่ไม่กันน้ำมีวัสดุให้นักเรียนเลือกสามชนิดค่ะมีก็ยางขอกระดาษคอพลาสติก ไม่กันน้ำนะคะก ยางขอกระดาษพลาสคอควายพลาสติกค่ะ
แม้ว่าเราจะข้ามถนนดูรถยนต์ดูรถยนต์แม้ว่าเราจะข้ามถนนดูรถยนต์ก่อน หากรถยนต์มาอย่าทำใจกล้าด่วนจรให้รถไปก่อนแน่นอนปลอดภัย
เอาละค่ะ ไปต่อข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อที่เจ็ดอ่านโจทย์ค่ะ
เราควรแก้ไขอย่างไร
ถ้าด้ามตะหลิวหักเราควรแก้ไขอย่างไร รู้จักตะหลิวไหม
ตะหลิว
ตะหลิวรู้จักไหมคะ ไม่ใช่ต้นหลิวนะ ตะหลิวค่ะ เดี๋ยวต้นหลิวกลายเป็นชื่อคนไม่ใช่นะคะ ตะหลิวคือแบนๆหรือห่อห่อ
แบนแบน
อ่าแบนๆใช้ในการ ผัดนะคะ ใช้ในการผัดไม่ใช่ใช้ไม่ได้ใช้ในการตักนะคะ ถ้าจะตักต้องใช้ทัพพี แต่ถ้าเป็นตะหลิวจะแบนๆไว้ในการผัดไว้ในการทอดไข่ไข่เจียวนะคะ ตะหลิวหักทำอย่างไรก็ ใช้ไม้ต่อกับตัวตะหลิว ขอใช้ผ้ามัดกับตัวตะหลิว คอใช้เชือกผูกกับตัวตะหลิว คิดนะคิดนะคิดให้ดีนะ ตอนนี้เราเรียนเรื่องการเลือกใช้วัสดุให้เหมาะสมและปลอดภัยนะคะ ด้ามตะหลิวหักแล้วค่ะ ด้ามตะหลิวหักแล้วทำยังไงดีนะ คุณแม่ต้องใช้ทำกับข้าวด้วย คุณแม่คอยแป๊บหนึ่งคุณครูคุณครูพี่กุลสอนมาค่ะว่าต้องเลือกใช้วัสดุให้ปลอดภัยทำยังไงดีจะช่วยคุณแม่ยังไงดี ก็ใช้ไม้ต่อกับตัวตะหลิว ขอใช้ผ้ามัดกับตัวตะหลิว คอใช้เชือกผูกกับตัวตะหลิว ให้เวลาสักนิดนึงค่ะ
ลูกกบ
เจ็ดข้อแล้วนะคะ
คลองหน้าบ้านฉันไปกันดูสิ
ปลายทางทันหรือเปล่าเอ่ย
ลอยเป็นแพนี้นี่แหละไข่กบฝนตกทีไรได้ยินเสียงอบรุ่งเช้าได้กบตั้งหลายสิบตัว
วันนี้ไตเติ้ลสู้ๆนะคะ ธีรชัยตามทันหรือเปล่าคะ
ลูกกบตั ตัวน้อยลูกกบตัวน้อยพากันเรื่นเริงยินดีหางมันไม่มีหางมันไม่มีมันส่งเสียงร้องก้องดังคู่วักควักควักคู่วักควักควักคู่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 วักควักควักคู่วักควักควักคู่วักคู่วักคู่วัก ลูกกบตัวน้อยลูกกบตัวน้อยพากันเรื่นเริงยินดีหางมันไม่มีหางมันไม่มีมันส่งเสียงร้องก้องดัง
เอาละค่ะ ลูกกบไม่มีหางนะคะ แต่ด้ามตะหลิวของเราไม่มีหางไม่ได้ จะต้องมีตัวด้ามนะคะ ไว้สำหรับจับนะคะ เลือกเรียบร้อยแล้ว เราไปต่อข้อที่แปดกันค่ะ อ่านค่ะ
วัสดุ วัสดุชนิดใดไม่
อ่านค่ะ นักเรียนเอาใหม่พร้อมกันค่ะ
วัสดุชนิดใดไม่นิยมนำมาทำของเล่นของใช้ของเด็กอ๋อ
อ้าว
อันนี้พี่รู้
ไม่นิยมนำมาทำเป็นของเล่นของใช้ของเด็กนะคะ อะไรเนาะข้อกอพลาสติกขอผ้าคอแก้ววัสดุชนิดใดไม่นิยมนำมาทำของเล่นของใช้ของเด็กค่ะ กอพลาสติกขอผ้าคอแก้ว
คู่วักควักควักคู่วักควักควักคู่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 วักควักควักคู่วักควักควักคู่วักคู่วักคู่วัก ลูกกบตัวน้อยลูกกบตัวน้อยพากันเรื่นเริงยินดีหางมันไม่มีหางมันไม่มีมันส่งเสียงร้องก้องดังคู่วักควักควักคู่วักควักควักคู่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 วักควักควักคู่วักควักควักคู่วักคู่วักคู่วัก
เอาละค่ะ ไปข้อที่เก้า นะคะ ข้อที่เก้า อ่านโจทย์เร็ว
นิยมทำจากพลาสติกเพราะอะไร
เสื้อกันฝน เห็นไหมคะ เป็นเรื่องที่เราเรียนแล้วทั้งนั้นเลย เสื้อกันฝนนิยมทำจากพลาสติกเพราะอะไร ก็ มีน้ำหนักเบาขอกันน้ำเข้าได้คอมีราคาไม่แพง